เกิดเหตุคนร้ายจำนวน 2 คนครับสวมหมวกไอ้โม่งนะครับควงมีดบุกจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อใช้เวลาเพียงไม่ถึง 5 นาทีครับได้เงินสดไป 6,300 บาทขี่จักรยานยนต์หลบหนีอย่างลอยนวลครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสภ.ลานสักรับแจ้งเหตุมีคนร้ายบุกจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาปตท.ลานสักนะครับภายในร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นพบพนักงานภายในร้าน 2 คนซึ่งอยู่ในการตกใจสอบถามนางสาวพลอยไพลินตั้งจิตติพรอายุ 30 ปีพนักงานร้านดังกล่าวครับให้การว่าได้มาเปลี่ยนกะทำงานรอบใหม่ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิการะหว่างนั้นครับก็ได้ทำหน้าที่ขายและคิดเงินตามปกติเหมือนเช่นทุกๆวันที่ผ่านมา จนกระทั่งเวลา 23 นาฬิกาครับ โดยช่วงนั้นไม่มีลูกค้าตนและเพื่อนๆพนักงานอีกคนนะครับจึงได้จัดของและทำความสะอาดและตนเองอยู่ภายในเคาน์เตอร์คิดเงินส่วนเพื่อนจัดของอยู่ที่ชั้นวางของจากนั้นก็มีการเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นโดยได้มีคนร้ายเป็นชาย2คนโดยคนแรกครับลักษณะท้วมสูงประมาณ 170 เซนติเมตรอายุประมาณ 30 ปีใส่เสื้อยืดแขนยาวลายดำคาดแดงนุ่งกางเกงขายาวสีดำสวมใส่หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าถือมีดยาวประมาณ 20 เซนติเมตร เดินเข้ามาหาตนที่เคาน์เตอร์พร้อมมีดจี้และพูดสั่งว่ามีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดตนจึงตกใจคนร้ายทำร้ายจึงปิดลิ้นชักเงินทั้ง2เครื่องตามที่คนร้ายสั่งโดยได้เงินเป็นจำนวน 6,300 บาทนะครับส่วนคนร้ายอีกคนรูปร่างผอมสูงประมาณ 170 อายุประมาณ 20 กว่าใส่เสื้อยืดแขนยาวสีเทามีสกรีนโลโก้ของปุ๋ยชื่อดังนุ่งกางเกงขายาวสีดำถือมีดยืนคลุมเชิงดูต้นทางใกล้ประตูเข้าออกหลังจากได้เงินไปแล้วใช้เวลาบุกจี้ประมาณไม่เกิน 50 นาทีและได้เดินออกไปอย่างใจเย็นก่อนขี่จักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณถนนด้านข้างร้านขับหลบหนีไปโดยมุ่งหน้าไปถนนสายลานสักระบำไปอย่างลอยนวลนะครับเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนพนักงานในร้านทั้งสองคนและได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านไปตรวจสอบความว่าผู้ร้าย2คนครับน่าจะเป็นหนุ่มวัยรุ่นติดยาหรือเป็นหนี้การพนันบอลส่วนเรื่องของ ตำรวจนะครับก็ได้มีการสืบสวนได้เร่งการสอบกล้องวงจรปิดจากจุดอื่นๆและลงพื้นที่หาข่าวเพื่อไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดด้วยครับ
มันชื่อไอ้อ้วนอะไรเจ๊โชเรียกไอ้อ้วน